Ladies and gentlemen and the girl ตาลอย and the boy ซอยยิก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  และแล้วทุกคนวันนี้ก็มาถึง <laughs> นอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์มาแล้วทุกคนเย่ เย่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 สวัสดีทุกคนสวัสดีครับก็กลับมาเจอกันแล้วนะกับรายการอะไรวะมันยังไม่มีชื่ออ่ะก็ทำนายผลการแข่งขันนั่นแหละนะครับเหมือนที่เราทำกันมาตลอดเนาะทำกันมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะปรับเสียงนิดนึงโอเคอ่ะนี่เลยทุกคนนะครับมาแล้วนะครับสเปอร์อาร์เซนอลอาร์เซนอลสเปอร์นะครับก็วันอาทิตย์นี้เนาะอาร์เซนอลเราก็มีโปรแกรมนะครับที่จะต้องเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของสเปอร์นะซึ่งต้องบอกว่าในของจริงนะทั้ง2ทีมนะครับ ว่าลมตีทั้ง2ทีมนะครับฟอร์มดีมากๆเลยนะครับนะแข่งมา5เกมชนะ4เสมอ1เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับนะสเปอร์นี่ก็พักมาเต็มๆด้วยในสัปดาห์นะครับส่วนทีมเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าเตะกลางสัปดาห์มาแต่ก็ฟอร์มดีนะครับถ้าอย่างนั้น <coughs> ต้องบอกว่า เจอกันของจริงเนี่ย ผมแม่ง มั่นใจแล้วก็เอาใจช่วยอยู่แล้วนะครับคิดว่าทีมเราน่าจะทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ง่ายจริงๆนะไม่ง่ายเลยนะครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรของจริงค่อยว่ากันเรามาเล่นในเกมกันก่อนดีกว่านะครับนะเรามาจัด11ตัวจริงในเกมกันก่อนกันแล้วกันนะครับนะทางฝั่งอาร์เซนอลก็อ่ะผู้รักษาประตูผมคิดว่าน่าจะยังคงเป็นลาย่าเหมือนเดิมนะครับนะก็จะเป็นลาย่าซาลิบากาเบรียลซินนี่แบบนี้นะครับกองกลางก็ตามนี้ฝั่งซ้ายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นไคฮาแวร์ตต่อเนื่องนะครับนะหน้าเป้าก็เป็นเชซุสส่วนปีกซ้ายก็ให้เป็นทอสซาไปก่อนกันแล้วกันนะครับมาร์ตี้เนี่ยพี่ต้าเขาก็ยังตอบแบบแทงกักนะว่าจะพร้อมไม่พร้อมนะครับนะก็เลยเอาชัวร์ไว้ก่อนเอาเป็นทอสซาก็แล้วกันนะครับส่วนของสเปอร์เนี่ยต้องบอกว่านักเตะใหม่เพียบเลยนะผมไปนั่งย้ายนักเตะใหม่มาให้แล้วนะครับนะก็จะเป็นนี่ตามนี้เลยของสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นวิคาริโอเนาะมิโลเมโลฟานเดอร์เวนอูโดกี้แล้วก็เปโดปอโลนะครับกองกลางก็บิซูมากับ ปาปาซาใช่ไหมแล้วก็เบอร์10เป็นแมดดิสันนะทางขวาทางขวาเป็นคูลูทางซ้ายเป็นซอนนะครับหน้าเป้าเป็น R9 นะครับนะก็เอาเป็นตามนี้แล้วกันเนาะสำรองก็เนี่ยเบนเดนจอห์นสันโอลิเวอร์สคริป โซโลมอนใช่ไหมเบนทังคูฮอยเบียนะครับอีวานเปริสิตนี่โชคร้ายนะเจ็บยาวไปล่าสุดนะครับนะ เนาะก็ประมาณนี้นะครับตัวสเปอร์ มาทุกคน เรามาดูกันดีกว่านะครับ North London Derby Match เกม FIFA 23 เขาจะทำนายว่ายังไงถ้าพร้อมแล้ว เริ่มEP นี้ผมเพิ่มเสียงคนดูมาให้แล้วนะครับ โอ้ยห้องแต่งตัวว่ะ นี่ <coughs> เย้นักเตะสเปอร์มาเยี่ยมชมสนามฮะ <laughs> ซอนฮึงมิน R9 ว่ะ <laughs> อันนี้บิซูมาครับเก่งนะของจริงนี่เก่งมากนะฟอร์มดีมาก อีบิซูมานะครับ อ่ะมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เอมิเรตสเตเดียมเย้ อาร์เซนอลนะฮะเปิดบ้านรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับนะนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์สุดเดือดนะครับนี่นำทัพมาโดยมาร์ตินเอเดการ์ดฮะกัปตันทีมคนเก่งของเรานะเพิ่งต่อสัญญามาโอ้โหแล้วก็ cutscene เป็นเอเดการ์ดด้วยแหมเหมือนเกมมันรู้นะ เอเดการ์ดนะครับเพิ่งเซ็นสัญญายาว5 ปีเนาะก็น่าจะเป็นข่าวดีมากๆจริงๆของเรานะครับ นี่ตามนี้เลยครับทอสซาก็ลงต่อเนื่องนะนัดล่าสุดก็ยิง1จ่าย1นะครับฟอร์มดีจัด เชียร์สุดมานี่ครับน้องๆของสเปอร์ฮะ โอ้ยโคตรเท่โคตรเท่ครับ แฟนๆก็คับคั่งครับวันนี้ครับนี่บรรยากาศฮะนำทัพมาแล้วเดินจับมือกันหน่อยอาร์เซนอลฮะก็ ผู้รักษาประตูครับเป็นดาบิดลาย่าเหมือนเดิมนะครับนะกองหลังมีเบนไวท์ซาดิบากาเบียลซินเชนโกนะครับกองกลางมีเดแคลนไลท์เอเดการ์ดไคฮาวเวตนะครับเกมลูก3คนก็ซาก้าทอสซาแล้วก็กาเบรียลเชซุสนะครับตามนี้เลยไม่ผมลืมเปลี่ยนเบอร์ให้ลาย่าว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าจะเปลี่ยนให้ <laughs> นะครับอ่ะของสเปอร์นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นวิคาริโอนะครับกองหลังมีปอโลโรเมโรฟานเดอร์เวนแล้วก็อูโดกี้นะครับกองหลังกองกลางมีปาปาซากับบิซูมานะครับเจมส์แมดิสันซองเฮงมินคูลูเซฟกี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นริชาร์ลิสันครับ R9 2023แหม่ฟานเดอร์เวนเบอร์8ว่ะไอ้เหี้ยมั่วหมดแล้วกูเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเบอร์ให้โทษทีโทษทีผมลืมเช็คมานะครับ แค่นั่งดูว่าสเปอร์ซื้อใครมาบ้างนี่ก็เยอะแล้ว <laughs> ก็เลยอาจจะไม่ละเอียดขออภัยนะ มาเดือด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 เอาเว้ย นอร์ทลอนดอนดาร์บี้เว้ย ก็วัดไปเลยดีวะนี่ครับซอนครับกัปตันทีมฮะตอนนี้ ไม่มีเฮร์รี่เคนแล้วยังมี R9 อยู่ฮะเดี๋ยว R9 จัดให้ฮะ พร้อมยังทุกคน อ่ะเหมือนเดิมนะครับก่อนจะเคลียร์กันก็ปรับจอยก่อนทุกคนผมรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะคิดซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเข้าชมเกมนี้ก็แล้วกันนะครับนะกดไลค์ยังกดไลค์ให้ก่อนเร็ว ขอบคุณครับกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณนะครับมาเกมเริ่มครับสเปอร์เคลียร์ก่อนฮะเจมส์แมดิสันครับคืนมาปาปาซาเล่นกับแมดิสันครับบิซูมา ครับ ของจริงนี่ฟอร์มดีมากบิซูมาครับลุยขึ้นมาบิซูมาพาลุยขึ้นมาให้ซอนเฮงมินซอนดึงเข้าในสวยมากให้แมดิสันเล่นกับอาร์ไนเอาเบนไว้แทดไปแล้วหนึ่งอาร์ไนดึงจังหวะสวยให้ซอนอีกหนึ่งทีเอาสเปอร์ยังมาต่อเนื่องซอนได้ยิงเลยครับโหติดเบนไว้ลูกนี้ครับ แต่ยังเก็บได้จังหวะ2ครับซองฮึงมินให้มาอูโดกี้เติมขึ้นมาหักข้อให้บิสุมาเข้ากลางตัดเข้าในสวยให้ปาป้าซาออกขวาให้คูรูจับยาวนิดนึงโดนตัดได้แล้วครับอานนท์จะโต้เอาแล้วทอสซาให้มาเชซุสทันทีเชซุสโอ้เยอะมากแต่ยังต่อส้นมาสวยทอสซาลุยขึ้นมาทอสซาพาขึ้นมาข้างหน้ามีตัวแล้วทอสซาจ่ายต่อให้ใครฮาแวตสวยมากฮาแวตพาขึ้นมาฮาแวตกระชากสวยมากฮาแวตมีพื้นที่มีเวลาเข้ากลางให้เชซุสได้ยิงเลยลูกนี้เตะเซฟวิคาริโอ โอ้ยได้ยิงก่อนนะฮะซะนะใครฮาแวตพาขึ้นมาสวยแล้วจะจ่ายลูกนี้ให้เชซุสนะยิงไม่จับครับแม่แต่มันตรงตัวไปหน่อยฮะวิคาริโอเซฟไว้ได้ ของจริงนี่ก็เก่งนะวิคาริโออ่ะเหนียวเลยนะครับ เอาครับอาร์เซนอลฮะจะเตะมุมก่อนเลยครับในเกมนี้เล่นสั้นมาเรนโดทอสซาดึงเข้าไปลูกนี้ตัดเข้าขวาคืนมาให้เอเดกามีพื้นที่มีเวลาเอเดกาให้มาซากายิงเรียบโอ้ยไม่เข้าวิคาริโอเซฟโอ้นึกว่าเข้าแล้ว โอ้ดูเอเดกาจ่ายแล้วซาก้าได้ยิงมุมแคบครับโอ้โหวิคาริโอไอ้เหี้ย นึกว่าเข้าไปแล้ว โอ้โหเอาครับเตะมุมต่อเนื่องครับครั้งที่2ฮะ ลูกนี้โยนยาวมาแล้วครับเอเดกาโยนมาซากาได้หม่งลูกนี้จังเคลียร์ออกมาได้จังหวะ2เก็บโดยเดแคนไลท์ออกขวามาออกซ้ายให้เอเดกามีพื้นที่เวลาเข้ากลางให้ได้ยิงเรียบร้อยทอสซา อู้ เรียบร้อย yes เดแคนไลท์โอ้โหแล้วเป็น เดแคนไลท์ตบมาให้ทอสซาแล้วทอสซาปาดออกไปทางซ้ายให้เอเดกาครับแล้วเอเดกาจ่ายคืนมาทอสซาครับยิงด้วยซ้ายไม่จับเลยครับเรียบร้อยนำไปก่อนแล้ว 1-0 วู้ทอสซาครับ นี่เป็นท่าดีใจเขาเลยครับ เย่เย่เย่ ทุกคนผมต้องบอกว่าผมตัดสินใจแล้วนะครับว่าเกม FIFA E Football เนี่ยนะใช่ไหม EA อะไรไม่รู้แม่งเลย E24 อ่ะนะครับผมคงจะไม่ซื้ออ่ะเพราะว่าผมไม่มีเวลาเล่นเท่าไหร่นะครับซื้อมามันไม่คุ้มอ่ะจะซื้อมาทำคลิปอย่างเดียวผมว่ามันก็แอบ เสียดายตังค์ก็เลยขอเป็นภาคเก่าไปก่อนกันแล้วกันเนาะแต่ลูกนี้อานอนมาแล้วครับใครฮาแบบลุยขึ้นมาให้มาเชซุสคืนมาให้เอเดกามีพื้นที่ให้มาเชซุสโอ้โหไม่ผ่านฟันเดอร์เวนครับแล้วจะโต้ทันทีโดยเจแมดดิสันครับเจแมดดิสันพาขึ้นมาได้แค่ไลท์โอ้โหพลาดไปแล้วครับลูกนี้ให้ซอนเข้าในเล่นกับแมดดิสันสวยมากแมดดิสันเจอกาเบียลลูกนี้ตันไปได้ครับเข้าทางเป็นไว้ครับเป็นไว้ล็อกเข้าในสวยให้ได้แค่ไลท์ชิงสวยมากเอเดกา เล่นกับซาก้าเอเดกาโอซาก้าแทงทะลุช่องมาให้เชซุสเจอฟันเดอร์เวนเอาเชซุสยังผ่านมาได้กระชากผ่านมาเชซุสครึ่งคืนมาให้ซาก้าสวยให้มาฟันเอเดกามีพื้นที่มีเวลาเอเดกาโอ้โหลูกนี้บิซูมาไม่ให้พลิกเลยครับ ตามติดเลยครับอีบิซูมาครับ โอ้ แต่ลูกนี้ฮะภาพช้าดูอีกครั้งหนึ่งฮะประตูของทอสซาครับยิงไม่จับเลยลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยฮะ โก แต่อาร์เซนอลฮะได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่3แล้วฮะ เป็นบุกโยซาก้าอยู่ที่บอลครับ ซาก้าเล่นสั้นกับเอเดการ์ดเอเดการ์ดล็อกเข้าซ้ายเข้ามาให้ทอสซาทอสซาเข้าในทอสซาไม่ผ่านบิซูมาอีกแล้วครับแหมบิซูมานี่ถือว่า ผลงานดีฮะ สกัดออกไป2ทีแล้วครับแต่ยังได้เตะมุมครับอาร์เซนอล เอาครับลูกนี้จะเปิด จะโยนยาวมาไหมครับ แล้วครับน่าจะเป็นโยนเล่นสั้นครับวิ่งมาแล้วครับเอเดการ์ด เหมือนเดิมครับซาก้า เล่นสั้นกับเอเดการ์ด เอเดการ์ดครึ่งจังหวะเอาไม่ผ่านอุโดกิแต่ยังแย่งมาได้เอเดการ์ดได้ทีเข้ากลางมาให้ฮาแวร์ตฮาแวร์ตจะให้กับเชซุสเชซุสคืนหลังมาให้ซาลิบาซาลิบายิงไหมซาลิบายิงไหมยังไม่ยิงลูกนี้ก็ช้าไปแล้วครับโดนตัดไม่ได้ครับบิซูมาตัดไปแมดดิสันจะโต้แมดดิสันให้มาซอนซอนซอนเจอไลท์ชะลออยู่ซอนซอนยังกระชากผ่านมาเจอเป็นไว้ซอนคืนสวยมาให้แมดดิสันตรงกลางอานายทำทางแมดดิสันคืนมาอูโดกี้อูโดกี้กระชากอูโดกี้อูโดกี้กระชากเข้ากลางมาให้แมดดิสันให้มาซอนซอนตัดเข้าขวาตัดเข้าขวาลูกนี้ซาลิบาลองสอนแต่ยังเก็บได้โดยซอนซอนมีพื้นที่มีเวลาลงโล่ได้ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ยซอนฮึงมิน เรียบร้อยเอาแล้วมึง เอาแล้วซอนฮึงมินครับโอ้โหเจมส์แมดดิสันแม่งของจริงว่ะโคตรเก่ง ดูเด้ โอ้โหล็อกโยกหลอกหนึ่งทีซาลิบาหลงแล้วให้ซอนโล่งๆครับลูกนี้ไม่เหลืออยู่แล้วครับซอนเป็นนักเตะที่เก่งมากๆนะในเกมเนี่ยของจริงก็เก่งนะครับและยิงแบบนี้ก็สบายอยู่แล้วครับโล่งๆเลยครับ เอาแล้วมึง ซอนมันต้องท่าไงวะอย่างนี้ใช่ไหม ท่าซอนใช่ไหมนะครับอ่ะซอนตีเสมอแล้ว1-1ครับอาร์เซนอลโอ้โหเกมตึงจัดเอาครับอาร์เซนอลฮะจะทำยังไงดีครับตีเสมอโดนตีเสมอไปแล้วฮะ เดคแคนไรท์เล่นกับไคฮาแวตไคฮาแวตเปลี่ยนไปทางซ้ายสวยมากให้ทอสซาทอสซาคืนมาฮาแวตอีกทีหนึ่งฮาแวตเล่นคืนหลังมาก่อนให้กาเบรียลกาเบรียลให้เล่นกับดิแคนไลท์ให้มาฮาแวตมันเลยไปหน่อยหนึ่งครับผมเข้าทางปอโลครับตัดมาได้ปอโลให้มาแมดดิสันแมดดิสันทางขวามีคูลูแมดดิสันยังช้าอยู่ก็โดนตัดไปได้โดยซินเชนโก้ครับอยู่ที่ฮาแวตออกซ้ายให้ทอสซาทอสซาตัดเข้าในตัดเข้าในให้มาโอเดกาสวยมากชิงกับฮาแวตสวยมากฮาแวตฮาแวตยังไงดีฮาแวตยังดึงจังหวะอยู่ให้มีปอโลมาชะลอให้มาซินโก้ซินเชนโก้ผ่านมาให้ฮาแวตฮาแวตตัดเข้าในยังครึ่งไม่ลูกนี้ไม่มันยากไปหน่อยครับใครฮาแวตครับ โรเมโรเก็บได้ครับคริสเตียนโรเมโรโรเมโรครับ แก้ press มาก่อนครับเปลี่ยนมาทางขวาสวยให้คูลูคูลูเล่นกับอานายอานายเล่นกับแมดดิสันเจมแมดดิสันสวยมากให้ปาปาซาต่อมาที่คูลูคูลูทางขวามี overlap ไปแต่ให้อานายไม่ผ่านกาเบียวแต่ยังเก็บได้จังหวะ2ให้มาถึงอานายที่อานายเล่นกับแมดดิสันอานายอานายคือมาปาปาซามาให้คูลูคูลูดึงจังหวะคูลูดึงจังหวะเข้าซ้ายตัวบนมีตัวบนมีปาปาซาจ่ายมาให้ปอโลหลุดมาแล้วแต่ยังชะลอปาปาซาปาปาซาตัดเข้าในตัดเข้าในทะลุช่องมาให้ได้ยิงลูกนี้คูลูก็แหมได้ยิงด้วยเท้าขวาไม่ถนัดนะ ลายาอย่างเซฟได้แล้วลายาเปิดบอลยาวมาสวยมากให้เชซุสเก็บได้ด้วยลูกนี้สวยมากครับนี่อย่างกับของจริงละลายาวางบอลยาวเย็ดเป็ดเอาละครับซาก้าสวยมากให้มาเชซุสมีพื้นที่มีเวลาเชซุสไม่ปั่นโดเวนไม่ผ่านนะโอ้โห โคตรเดือด อาร์เซนอลฮะจบครึ่งแรกไปแล้วครับเสมอสเปอร์อยู่กับ เสมออยู่กับสเปอร์นะครับ 1-1 นะอาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะฮะจากเรนโดทอสซานะครับส่วนซอนฮึงมินก็ได้ประตูตีเสมอนะจากซอนฮึงมินนะครับนะ
Well, he stepped forward for his team with the equaliser. It could prove to be the key turning point in this contest,
เมื่อกี้ผมพูด ว่าซอนฮึงมินเสมอ จากซอนฮึง
as they haven't been at their best today.
มินเปล่าวะ สเปอร์ตีเสมอ นะครับ อ่ะครึ่งแรกก็โอ้สูสีนะโอกาสยิงนะครับ4-3 ครั้งนะของบอลก็สูสีกันนะครับ เหนื่อยมาต่อครึ่งหลังดีกว่า มึงโดนแน่สเปอร์มึงโดนกูแน่ หรือเปล่าหรือว่าเราจะโดนมันแทน <laughs> ไม่รู้ครับแต่อาร์เซนอลนะฮะเดินหน้าบุกต่อเนื่องครับ ไคฮาแวร์ตครับได้บอล ฮาแวร์ตลูกนี้ตรงกลางแน่นเหลือเกินครับยกมาให้ทอสซาสวยมากแต่ปอโลเก็บไม่ได้ไม่มีอะไรครับผม โรเมโรจ่ายมาให้แมดดิสันสวยเล่นกับดิชัยสันอาร์นาย แมดดิสันยาวไปหน่อยนึงครับโดนตัดไม่ได้ครับผมนะจะโต้ไหมทอสซาจะโต้ไหมทอสซาข้างหน้ามีเชซุสทอสซาดึงจังหวะเอาเสียบไปหนึ่งคนเลยทอสซาคืนมาฮาแวร์ตสวยมากทอสโอ้โหเชซุสจะพลิก แม่มันกลายเป็นจับ พลิกแล้วยาวไปหน่อยฮะคูลูตัดเข้าในสวยให้อาร์นายริชาร์ลิสันทับทางขวามีปอโลเติมมาแล้วเปโดปอโลเติมมาแล้วข้างหลังก็มีคูลูประคองแต่ปอโลยังกระชากมาปอโลกระชากคืนมาก่อนคูลูเข้าซ้ายให้มาริชาร์ลิสันเข้ามาตรงโลโอ้โหยังไม่ส่งไม่ยิงปาปาซาคืนมาคูลูให้แมดิสันปาปาซาโอ้ยไม่ใช่ปาปาซาแมดิสันอีกทีหนึ่งกาเบียจัดไม่ได้โอ้ยเสียว ไอ้ อานอนจะโต้ไว้เอาหน่อยเว้ยเชซุสดึงจังหวะเล่นกับซาก้าคืนมาเอเดกาซาก้าเชซุสอีกหนึ่งทีเชซุสข้างหน้ามีซาก้าข้างหน้ามีซาก้าสวยหักคอมาหลุดแล้วซาก้าหลุดกระชากมาหลุดลงโลได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยเหลืออะไรแล้ว อู้ yes บุกโยซากานี่ครับโอ้โหจังหวะเชซุสดึงไปแล้วจ่ายมาอย่างสวยแล้วซาก้ากระชากมาลูกนี้ก็ไม่เหลือครับ บุกโยซาก้า come on กดด้วยซ้ายลูกนี้วิคาริโอบอกโอ้โหสุดจะเซฟแล้วฮะ come on เซส อาร์เซนอลนะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับจากบุกโยซาก้าครับโอ้ยแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะเพราะครึ่งแรกก็สเปอร์ก็ตีเสมอมาแล้วนะครับนะอ่ะสเปอร์ครับตั้งเกมขึ้นมาซอนเฮงมินซอนเฮงมินซอนเฮงมินยังผ่านมาได้เรื่อยๆยังไม่มีใครเข้าให้มาอาร์นายหลุดมาแล้วฝั่งขวาอาร์นายหลุดมาลูกนี้ยังไงดีคือมาให้ซอนได้ยิงลูกนี้ลายาต้องเซฟครับโอ้โหเกือบโดนยัดเข้ โอ้โหซอนได้ยิงโล่งๆเลยครับไคฮาแวตครับไม่รอแล้วคืนมาทอสซาเล่นกับเชซุสครับเชซุสเข้ากลางสวยให้เอเดกาเปลี่ยนไปขวาโคตรสวยให้ซาก้าเก็บได้จังหวะ2ซาก้าสวยมากตัวไกลข้างหน้ามีเชซุสทำทางทะลุช่องมาให้เชซุสสวยเชซุสดึงจังหวะไม่ได้ยิงเลยแล้วกันไม่ดึงแล้ว วิคาริโอครับเซฟอีกแล้วครับ และอาร์เซนอลนะเปลี่ยนตัวครับเอาไคฮาแวตออกนะครับแล้วส่งจอจินโยลงมาแทนครับนี่พี่จอมาแล้วพี่จอ ครับเพิ่มความเก๋าในแดนกลางหน่อยฮะอาร์เซนอล เอเดกาครับเล่นสั้นเหมือนเดิมครับผมให้มาทอสซา ทอสซาทอสซาตัดเข้าขวาคืนมาพี่จอพี่จอเล่นมาเชซุสโล่งๆเชซุสยกมาให้พี่จอได้ยิงลูกนี้แหม่ต้องเซฟไปคาริโอ อุ้ยเชซุสยกอย่างเหนือ แล้วเปลี่ยนเหมือนกันครับสเปอร์ครับเอาปาป้าซาออกครับแล้วส่งโรดิโก้เบนทันคูลงมาแทนครับ ของจริงนี่เหมือนบาดเจ็บอยู่นะเบนทันคูใช่ไหมแต่เห็นว่าเหมือนว่าน่าจะหายมาแล้วนะครับ ครับเปิดยาวมาแล้วเอเดกาลูกนี้ก็ไม่แม่นครับผมแต่จังหวะสองยังเก็บได้โดยจอร์จินโย จอร์จินโยจอร์จินโยดึงเข้าขวาให้ทอสซาทอสซายิงไกลเลยลูกนี้วิคาริโอต้องเซฟครับผมโอ้โหแต่ยังไม่ออกครับอุโดกี้เก็บได้แล้วพาขึ้นมาสวยเลยอุโดกี้มาแล้วครับผมเล่นชิงสวยมากสเปอร์ทางขวามีไหมอาร์นายดึงจังหวะให้ซอนเฮงมินซอนเฮงมินเจอเป็นไว้ชะลอเล่นกับอาร์นายอีกทีนึงมีใครทำทางไหมทางขวามีแล้วทางขวาโล่งมากอาร์นายยังไงอาร์นายยังไงดึงไปทางซ้ายก็มียังไงดียกมาทางซ้ายให้แมดดิสันแมดดิสันแมดดิสันกระชากเข้ามาดึงจังหวะคืนมาบิซูมาตรงกลางมีเบนทังคูบิซูมายังไม่ส่งให้เบนทังคูแล้วเบนทังคูยกมาจะให้ซอนไม่ผ่านครับตัดไม่ได้ครับเบนไว้สวยมากแล้วเชซุสก็พลิกยาวไปหน่อยครับ โอ้โหแล้วฟันเดอร์เวนดักสวยมากวันนี้เอาแต่ซอนฮึงมินทะลุช่องมาให้อาร์นายได้ยิงใส่ก้อยเลยอุ้ยลาย่าต้องเซฟอะ หลายจริงๆครับหลายจริงๆครับอาสเปอร์เปลี่ยนตัวเพิ่มครับตรงกลางครับเอาบิซูมาออกครับแล้วส่งฮอยเบียร์ลงมาแทนครับ พีแอลฮอยเบียร์นะครับ ของจริงนี่ก็หลุดเป็นสำรองยาวเลยนะฮอยเบียร์นะครับ ครับสเปอร์เตะมุมบ้างเล่นสั้นครับแมดดิสันแมดดิสันล็อกเข้าขวาสวยมากแมดดิสันเข้าขวาคืนมาให้อุโดกี้ได้ยิงครับติดบอลลูกนี้แล้วมงทีนึงก็ไม่มีอะไรครับและลาย่าเซฟไว้ได้ครับ เอาเฮ้ยอานายไปไกลๆอย่ามายืนขวางลาย่าเปิดยาวเลยครับเปิดยาวเก่งอยู่แล้วครับเก็บได้โดยเชซุสนะแต่ว่าแหมมงขึ้นหน้าไปไม่มีใครฮะ จังหวะ2เก็บได้โรเมโรคืนมาปอโลเล่นกับฟันเดอร์เวนฟันเดอร์เวนหักข้อให้เบนทันคูเบนทันคูคืนมาคูลูเซฟกี้คูลูคูลูตัดเข้าในคูลูคูลูคูลูล็อกเข้าขวาลูกนี้ช้าโดนพี่จอแย่งครับผมจะโต้อารอนทันทีให้เอเดกาดมาซาก้าเล่นกับเอเดกาดทางซ้ายมีไหมเอเดกาดดึงจังหวะคืนมาให้เดแคนไรท์เดแคนไรท์พาขึ้นมากระชากขึ้นมาเองไหลกระชากไหลกระชากไหลกระชากเข้ากลางมาสวยให้ทอสซาทอสซาเล่นกับจอเชซุสคืนมาให้เอเดกาดไม่ผ่านนะแต่ยังเก็บจังหวะสองได้โดยพี่จอพี่จอจะคืนมาเอเดกาดเอเดกาดพลิกเข้าขวายิงแม่ง จะฉลองสัญญาใหม่ซะหน่อย วิคาริโอครับ โอ้โหเดกาดพลิกเข้าขวาลูกนี้ที่ยิง วิคาริโอแม่ง ไม่ธรรมดาเว้ยตัวนี้ ว้าย ฝังเว้ย 3-1 ไปเลย ไม่รู้ครับเตะมุมอีกหนึ่งครั้งครับอาร์เซนอลฮะบุโยซาก้าอยู่ที่บอลแล้วมีเอเดกาด ซาก้าเลือกเล่นสั้นเหมือนเดิมโอเดกาดดึงเข้าซ้ายอ้าวลูกนี้พลาดแล้วครับเสียให้อุโดกี้อุโดกี้ยังไงดีอุโดกี้เล่นสั้นๆแก้ง่ายๆครับฟันเดอร์เวน เจมส์แมดดิสันครับคืนมาคูลูคูลูให้แมดดิสันอีกทีนึงเป็นทั้งคู่คูลูอานายอานายให้ซอนให้ซอนตัวไกลมีตัวไกลมียกขึ้นมาลูกนี้ถึงคูลูด้วยจะตวัดให้อานายไม่ผ่านแต่ยังเก็บได้จังหวะ2คูลูคูลูคูลูต่อซอนมาคืนมาแมดดิสันให้มาอานายเกือบยิงได้ยันแค่ลายาแม่งแก้มาได้โอ้โหเกือบโดนยิงกาเบรียลกาเบรียลบอกกูตกใจกูตกใจกูเลี้ยงมาเองเลยกูตกใจกูตกใจแล้วกูยังไปต่อกูยังไปต่อกูยังไปต่อล็อกเข้าซ้ายกาเบรียลหักข้อสวยด้วยให้ได้แค่ไลท์คืนมาให้เอเดการ์ดข้างหน้ามีเชซุสเอเดการ์ดทะลุช่องให้เชซุสดึงจังหวะคืนมาได้แค่ไลท์ได้แค่ไลท์ให้เอเดการ์ดเอเดการ์ดทำสัญญาใหม่อยากให้ได้แค่ไลท์ยิงก็ไม่เข้าอ่ะว้า เรียบร้อย โอ้เหนื่อยอาร์เซนอลครับก็ชนะไปได้นะครับเย้
Neither side completely dominated, but the result will certainly
อาร์เซนอลนะจบเกมนะครับผมก็เปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ไปได้ 2-1 นะครับนะได้ประตูจากบุกโยซาก้าครับแล้วก็เรนโดทอสซาเนาะส่วนสเปอร์ได้ประตูตีไข่แตกนะครับจากซองเฮงมินนะครับโอ้โหเป็นเกมที่สนุกนะสนุกมากๆนะครับสเปอร์แม่งน่ากลัวจัดเลย โอ้สเปอร์แม่งน่ากลัวจริงๆนะครับนะเจมส์แมดิสันแม่งโคตรเก่งในเกม เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยแต่ก็ สนุกดีผมชอบนะผมชอบนะสนุกดี <laughs> เกมนี้ โอเคโอเคทุกคนเป็นไงบ้างนะครับเกมนี้ก็สนุกไหมนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนทุกคนช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะแชร์ไปเยอะๆนะครับจะได้มีเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเข้ามาดูกันแลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเสมอนะครับนี่มันเป็นการจำลองในเกมเนาะมันก็เป็นบอทแข่งกันนะครับนะของจริงมันอาจจะเป็นแบบนี้หรืออาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับดังนั้นอย่าซีเรียสอะไรกันมากนะครับนะ รอดูของจริงพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับนะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ ชนะนะจ๊ะชนะนะจ๊ะโทษที โทษทีครับสุดหล่อสุดหล่อซอนฮึงมินฮะใครบอกใครไม่อยากเจอใครหรอ